Coffee Camp ครับ
เขาบอกว่าจุดชมวิว
ดูบรรยากาศโดยรอบตัวนี้ก็ถือว่านะครับ ชิลๆ สบายๆ สไตล์ คนอยากตั้งแคมป์ นะครับเหมาะสำหรับ เพื่อนฝูง แฟนและคู่รัก ครับ เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ คำถามที่ ทิ้งไว้ว่า เมื่อ บุตรหลานของท่าน เขียนหนังสือ แล้วเกิดภาวะการเกร็ง การเกร็งในที่นี้หมายถึง เกร็งในกล้ามเนื้อมัดเล็ก บางครั้งนะครับ ลูกหลานของท่านเนี่ยเขียนหนังสือเนี่ย ถ้าเราเอามือเข้าไปจับเนี่ยก็จะพบว่า บุตรหลานของท่านน่ะจับดินสอแน่นจนเกินไป พอไล่จับไปกล้ามเนื้อไปจนถึง หัวไหล่และต้นคอก็พบว่าเกิดการเกร็งและแข็ง ปัญหาแบบนี้ มีแนวทางแก้ไขครับ อันดับหนึ่งนะครับ เราก็ต้องให้เด็ก มาเล่นกิจกรรม และกิจกรรมนั้น เป็นกิจกรรมอะไรที่จะ สอดคล้องช่วยลดภาวะการเกร็งของกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กได้อันดับที่หนึ่งนะครับ ง่ายๆที่หาซื้อด้วยกันได้ง่ายคือดินน้ำมัน นะครับ การบีบดินน้ำมันนะครับ ก็จะช่วยสามารถ คลายกล้ามเนื้อนะครับ กับเด็กได้ แบบที่สองอยู่ใกล้ตัวมากครับ ไม้หนีบผ้า ให้เด็กได้ครับ ได้บีบไม้หนีบผ้า นะครับ จำนวนครั้งก็ได้ครับ ชักยกหนึ่ง10 ครั้ง ทั้งหมด5 ยกอย่างนี้ เด็กก็จะได้ใช้กล้ามเนื้อได้ถูกต้อง เช่นเดียวกับดินน้ำมัน อาจจะขยำยกหนึ่ง10 ครั้ง5 ยก แบบนี้ก็จะสามารถ ช่วยเด็ก คลายกล้ามเนื้อ มัดเล็ก แล้วให้บุตรหลานของท่านกลับมาเขียน หนังสือใหม่โดยการจับดินสอ จะพบว่า บุตรหลานของท่านคลาย กล้ามเนื้อ การจับดินสอจะรู้สึกดีขึ้นจะไม่เกร็งขึ้นจะจับได้ดีขึ้นและการเขียนหนังสืออยู่ในช่องไฟก็จะดีขึ้นเอาละครับ ลองเอากลับไปทำใช้ดูนะครับเทคนิคง่ายๆ กับกิจกรรมง่ายๆที่เราสามารถ ช่วยบุตรหลานของท่านได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ